สวัสดีครับผม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานโชคลัดดาครับ โอ้โห คันสีชมพูนี่ เจรัตดานะเป็นผู้ขับเองครับ โอ้โหถอยไปถึงไหม จะถอยไปถึงไหม อ่ะ ลงมาลงมา เดี๋ยวให้เจ้าหกล้อขึ้นเองฮะนี่ฮะ โอ้โหนี่ขนาดบ่ออยู่ติดถนน หินคุกนะ ยังขนาดนี้ถ้าเข้าไปลึกกว่านี้จะไม่จมเลยเหรอ พอดีผ่านมาฮะก็เลยแวะมาถ่ายให้ดู นึกว่าทีมงานไหนทีมงานโชคลัดดาเองโอ้โหโอ้โห ความแรงครับความแรง มาถึงก็สร้างช็อตเด็ดให้กับบุญรอดเลยฮะ หน้าจมแล้ว กันชนมันจะถูดิ เดี๋ยว นี่ กันชนมันจะถู อย่าจะเสียโฉมอย่ามันจะ ชำรุด อ่ะอย่าให้แม็คโครดันท้ายดีกว่า โอ้โห แตะแป๊บเดียวก็น่าจะขึ้นแล้วนะ แตะหน่อยเดียว เอ๊ขึ้นแล้วครับ โอ้โห วัดโอ้ โอ้ ท่อนี่ดังสะใจจริงๆครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถอยไปใหม่ถอยไปเอาดินครับเดี๋ยว นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห โอ้ แล้วจะออกมาได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ว่า เป็นยังไงบ้างข้างหน้ามันชื้นหน่อยฮะ นี่ข้างหน้ามันชื้นอยู่เดี๋ยวดูดิว่าข้างล่างเป็นดินดานไหม ถ้าเจาะลงไปเป็นดินดานนี่ก็สบายเลย เอาดินดานขึ้นมาปูทำทางให้หกล้อนี่ก็น่าจะวิ่งได้นะ บ่อลูกนี้ก็ตกอยู่ประมาณ งานหนึ่งได้ครับประมาณงานหนึ่งได้ เจอยังเจอดินดานยัง โอ้โหมีแต่หน้าดินหนาๆเลย หน้าดินทรายต่างหาก ผู้ขับก็ไม่ใช่ใครครับเสี่ยหมูเสี่ยหมู อดีตเคยอยู่กับผู้หน้าโจ้ยฮะ อ่ะจากกันนี้แหละดูที่ไปไหวไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหนี่ขนาดบ่อติดถนนนะ ทำไมจะมาปูอีกนะ เอาลงเอาลงเอาลงอย่าเอาดินนี้ปู มันเปียกมันชื้น เดี๋ยวลองหาดินดานดีกว่ามีดินดานไหม โอ้ น้ำออกแล้วครับ นี่ น้ำแตกแล้ว โอ้โห ลงไป2 เมตรกว่าเจอดินเปียกครับน้ำออก โอ้ บริเวณที่ขุดนี่มีตอมะพร้าวด้วยครับกระตอยูคา อ่ะเดี๋ยวปั่นแท็กก่อน นี่ยังดีนะ ที่ว่ามันติดถนน แค่สู้แต่งทางประมาณสัก10 เมตรนี่ ก็น่าจะวิ่งได้ ถ้าสู้นะ หาดินดีๆมาแต่งทางฮะเพราะว่าบ่อนี่ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวดันท้ายหน่อย โอ้โหไปแล้วครับ ดันหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้ว อ่ะเสี่ยหมูขอเปลี่ยนทางใหม่ฮะ ขยับมาทางฝั่งซ้ายหน่อยตรงที่หกล้อคันสีแดงนะฮะเดก้าคันนี้จอดอยู่ว่าจะขึ้นทางด้านนี้นะ ทางด้านนู้นขึ้นไม่ไหว โอ้ ข้างล่างก็บอกว่า ขุดลงไปอีกก็มีแต่เหลวๆครับ น้ำก็ออก นี่ถ้าข้างล่างมีดินดานสักหน่อยหนึ่งนะ สบายเลยบ่อแค่นี้อยู่ติดทางอย่างนี้เอาดินดานมาปูแต่ไม่มีครับข้างล่างเป็นดินเปียก อ่ะเดี๋ยวแต่งทางสักหน่อยเรามาดูกันว่า จะวิ่งกันได้ไหม แหมฟันมุงกีนี่ใส่มา3 อันเลยมีแต่แหลมๆทั้งนั้น อ่ะเอาหน้าดินไปโปะนี่ยำเสร็จแล้วเอาหน้าดินไปโปะไปโรย อ่ะถอยมาแล้วครับโอ้โหสบายเลย ดูดิทีนี้ จะวิ่งออกได้ไหม เดี๋ยวเราคอยมาติดตามกัน อ้าวแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ออกได้ไหมไหวไหม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหเหยียบไปเลยฮะนี่ไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วคันแรก เดี๋ยวดูคันต่อไปอย่าวิ่งไปวิ่งมาอย่าก็แน่นนะฮะ หกล้อผมเห็นอยู่4คันนะครับวันนี้ทีมงานนี้ฮะทีมงานโชคลัดดาวิ่งกันอยู่4คัน นี่ หลังจากบุงกีลงไปอีกบุงกีหนึ่งก็จะเริ่มเปียกแล้วนะ อ่ะพอแล้วเอาแค่นี้แหละ ไปไหวไหมไหวไหม เอ้ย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 รถอะไรคือมาขวางทางนี่เอ้ยเกือบ เลย โอ้โห ผ่อนไม่ได้นะถ้าผ่อนมานี่ นั่นเลยนะ ต้องพุ่งตัวสุดๆแบบนี้เลยโอ้โหไปอามากี้เกือบเลยไหมล่ะ อ่ะ เอาแค่นี้แหละถอยมาแค่นี้พอ โอ้โหไปแล้วครับ ใส่มากไม่ได้ออกไม่ไหวต้องใส่แค่นี้เลยฮะ นี่ก็เป็นงานเข้าของรถไถเหมือนกันนะดินแบบนี้ ชื้นๆแบบนี้ฮะ จะดันไหวไหมนี่จกลงไปอีก ลึกลงไปอีกก็ยังเปียกอยู่นะฮะยังเปียกอยู่ แม็คโครรุ่นนี้ก็โกบิโก้ XK 045ฮะ น่าจะเป็น Mark II ฮะ นี่ XK 045 Mark II รุ่นนี้ เจอดินหมาดๆอย่างนี้รถไถงานเข้าเหมือนกันนะฮะ งานเข้าเลยแหละ แต่ถ้าประมาณเมตรหนึ่งนี่แห้ง ถ้าต่ำกว่าเมตร50ไปนี่จะเริ่มชื้นและดินเริ่มชื้นแล้วฮะ อ่ะบุงกีนี่น่าจะพอแล้วนะ เห็นตักอยู่ประมาณนี้แหละเห็นไหมพอแล้วครับ ต้องพุ่งต้องพุ่งนะต้องพุ่งนะ อึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหท่อนี่ดังสะใจซะเหลือเกินฟู่ฟู่เลย ตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่เกินอีก 2-3 เที่ยวนะน่าจะอยู่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ วันนี้ผมพามาติดตามทีมงานโชคลัดดาครับ ผ่านมาพอดีก็เลยแวะเข้ามาหาสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ